ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ทุกวันนี้นะคะ ปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะว่านอกจากเรื่องการแต่งกายรูปร่างหน้าตาเรื่องของเส้นผมก็มีความสำคัญไม่แพ้กันเลยค่ะ เพราะการมีผมที่หนาสุขภาพดีก็จะทำให้เราสามารถจัดแต่งทรงผมได้อย่างง่ายดายเพื่อให้เข้ากับการแต่งกายในแต่ละวัน วันนี้แพมก็เลยมีตัวช่วยดีๆที่จะช่วยในการแก้ไขฟื้นฟูแล้วก็ดูแลเส้นผมของเรา นั่นก็คือนี่เลยจ้า HBalanzeSerum เป็นเซรั่มสูตรเข้มข้นที่ใช้ในการดูแลเส้นผมแล้วก็หนังศีรษะของเรา ซึ่งก่อนอื่นนะต้องขอเกริ่นเลยค่ะว่าแพมเป็นคนที่ต้องทำผมบ่อยมาก ไม่ว่าจะเป็นลอนผมหนีบตรงหรือว่าไดร์เพราะว่างานที่แพมทำต้องถ่ายรูปไลฟ์สดบ่อยเจอผู้คนบ่อยดังนั้นผมก็จะผ่านความร้อนค่อนข้างบ่อยคือเกือบทุกวันเลยแพมจึงต้องมีตัวช่วยดีๆ ที่จะทำให้ผมไม่มีปัญหาในวันข้างหน้า แล้วก็ยังดูสวยแล้วก็สุขภาพดีตลอดเวลาตัวนี้นะคะซุ่มใช้มาประมาณ 3 เดือนแล้ว หลังจากใช้เวลาเราไดผมหรือว่าลอนมีนะคนถามว่าใส่ hairpiece หรือเปล่าใส่วิกผมหรือเปล่าผมหนาขึ้นมากๆเลยนะเพราะว่าพอใช้ครบ 3 เดือนสังเกตเห็นได้ชัดเลยว่าผมของเราดูดกขึ้นหนาขึ้นตรงช่วงตัว M จะมีลายผมแล้วก็มีผมเกิดใหม่เยอะมากทำให้ถูกใจมากๆเลยนะคะ
เซรั่มตัวนี้มีความอ่อนโยนแล้วก็ปลอดภัยค่ะ ผิวบอบบางหรือผิวแพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้ แล้วตัวนี้นะคะยังได้รับอย.ในไทยแล้วด้วยนะคะ สารสกัดของเขานะคะก็จะมีสารสกัดจากสเต็มเซลล์แอปเปิลแพลงก์ตอนนะคะ แล้วก็สารสกัดอื่นๆ รวมทั้งหมด 8 ชนิดด้วยกันค่ะ ซึ่งแต่ละตัวนะคะก็ถือว่ามีคุณสมบัติในการที่จะช่วยแก้ไขปัญหาให้กับเส้นผมของเราได้อย่างแน่นอนเลยล่ะค่ะ สำหรับวิธีการใช้ก็ง่ายมากๆเลยค่ะ เพียงแค่หยดเซรั่มลงบนหนังศีรษะ จากนั้นก็นวดเบาๆให้ทั่วหัวเป็นเวลา 1-2 นาที แค่นี้เองค่ะ
นะคะตัวนี้จะช่วยในการแก้ไขปัญหาผมที่หลุดร่วงง่าย ผมบางเนื่องจากหนังศีรษะแล้วก็รากผมที่ไม่แข็งแรง ช่วยเสริมเกราะป้องกันทำให้ผมของเราสุขภาพดี กลับมาแข็งแรงสามารถทนต่อสภาวะแวดล้อมรอบกายยังทำให้ผมดูมีวอลลุ่มหนาขึ้นและกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งสำหรับใครสนใจฝากตัวนี้ด้วยเลยแล้วกันนะคะ HBalanzeSerum วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ